อันนี้ยำเหรอแม่
ยำจ้ะ ยำแตงกวากุ้งสด
อันนี้อันนี้จะไปเที่ยวอะไรที่เคยกินเด้ออีแม่ว่ามันแซ่บ
แซ่บ
เพื่อนเฮ็ดน้ำยำสูตรใหม่ลูกนอนละเด้ลูกอันกินยาเนาะแม่ปลุกมาปลุกมากินข้าวเบิ่งแต่เบิ่งเอาแม่ปลุกมากินข้าว อย่าลูกบ่ได้อุ้ย น้ำยำอร่อยมาก
ผมมากินของแซ่บ
กุ้งกระสดพี่น้องกุ้งนี่กุ้งนี่หวานหวาน อืม
กุ้งเขาสดอีหลีอยู่บ้านอยู่อยู่นี่กุ้งเขาสดอีหลีบ้านเฮาบ้านเฮาส่วนมากสิย่านของเป็นแล้วบอกอุ้มมันสิบาบ่ซั่น
กุ้ง เนาะอันนี้คือนอกจากหวานๆเลยอ่ะ
แมน อันนี้นอกสดๆเลย นี่ไง
แตงกวา
เนี่ย
อันนี้ดองอันนี้เซน้ำปลาร้าไว้นะอุ้ย น่ากินมากอ่ะแม่ซิมซี นี่แหละผู้อัน ผู้อันตำกูอันอีกับปูให้ลูกกินอยู่อัน ทะเลเขาจนใส่เขาใส่ให้ตำซุมือบานี้เป็นจะไหน
แซ่บ
เสียโอ้
หวานหวานหวาน แช่อีกแช่อีกหน่อยยิ่งยิ่งอร่อย
ไม่ อร่อยมาก เพิ่นเห็ดน้ำยำ
เยอะ
มือเดียวเท่านั้นเนี่ยมือแรกกับเบิร์ด สูตรใหม่เพิ่นเพิ่นสิว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดขายเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่ใส่ให้มันทัน
สูตรปลาร้าแม่น้ำหวาน
อร่อยมาก
น้ำน้ำส้มตำพร้อม เขาเรียกอะไรนะลูกพร้อมใช้
พร้อมพร้อมชายไปหอดคือแบบกึ่งสำเร็จรูปไปหอดตำใส่บักพริกตำแค่บักพริกใส่
ส่วนมากเขา three in one อันนี้สิบ in one
<laughs> อันนี้ตำแค่ตำได้นะอันนี้ก็ตำได้กับยำตำกับยำได้เลย
ตำตำก็ได้ยำก็ได้ แล้วก็ อันนี้คือเราดอง
นี่อัน อันนี้ใส่มะเขือเทศไปอันนี้ถ้า
อันนี้อันนี้อันนี้จะดอง
อันนี้ดอกเราไปกินมื้อแรงอันนี้
ดองไว้กินมื้อแรง
อุ้ยจะเสียบ
ดองน้ำปลาร้า
อันนี้อันเทซีมในสูตรประเทศซีมอันนี้ประเทศซีมตำเทศพันนี่ซีซีมแล้วนี่
เดี๋ยวพอคืนนี้ไอไอไอคืนนี้มันจะเนื้อเนื้อมันจะแข็งแข็ง
มันจะเด้งๆนะแม่เนาะ
เนื้อมันจะเด้งเนื้อมันจะแข็งแล้วมันจะกรอบกว่านี้อันนี้มันมันมันหนึบหนึบ
เอออันนี้มันจะนุ่มๆว่ามันสดไง
อันนี้มันหนึบหนึบพอมันสดเกินพอเราแช่ไปสักสักสัก
สี่ชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงสี่พอสี่พอดีพังมาดิ
ไม่แน่ๆเลยเดี๋ยวเราลอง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 แช่ในในในตู้เย็นดู
ตู้เย็นอืมพี่น้องแต่เสียบแห้ง
ว่ามันจะ ว่าผลมันออกจะมาเป็นยังไงอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะสำหรับกุ้งแช่น้ำปลาร้าแม่น้ำหวานจ้ะ จากที่มันหนึบๆมันจะกรอบไหม
มันจะมันจะกรอบโอ้ยเลิศ
อีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน
ค่ะ
ยำเราอันเนี้ย
อันนี้น้ำยำอันนี้
อันนี้น้ำยำเราอันเนี้ยเราพร้อมใช้คือ คือเรา <coughs> เราจะไปเติมแค่
มะนาวอ่ะเพราะว่าเราจะไม่ใส่
อ่ามะนาวพริก
มันจะอยู่อันนี้จะอยู่ได้นานเพราะเราจะไม่ใส่มะนาวนะคะเราใส่น้ำมะขามเปียกแทน
อันเนี้ยเนี่ยเราเราไปเอาเราไปเอาที่ทำเมื่อคืนเนี่ยมาดูแต่ปั๊มแปม ไปเอาที่เราตำเมื่อคืนเนี่ยมันมันไม่คลายเครื่องเอามาดู
อ๋ออันตำตำทานเท่านั้น
ตำที่ที่เราที่แม่ตำเมื่อคืนเนี่ย
เออจะบอกใครเครื่องอีหลีไม่ใครเครื่องเลย
มันมันไม่คลายเครื่องมันไม่คลายเครื่องแล้วมันจะรสชาติเหมือนเดิม
อร่อยอร่อยจริง
เนี่ย อันนี้นะ
สดๆเลย
อันนี้ที่ที่เราตำไว้เมื่อคืนเนี่ยนะอันนี้ค้างคืนนะคะแช่ตู้เย็นไว้ เราจะกินแล้วจะมันเพียงแต่มันจะแค่แค่ว่า
มันเย็น
เย็นแล้วก็มา
มันสิเย็นซ้ำนั่นล่ะ
มะละกอเราจะไม่กรอบมะละกอเราจะนิ่มแค่นั้นเองแต่เครื่องนี้จะไม่มีว่าแยกน้ำแยกเนื้อ
ใช่ แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บมันจะมันโบโอหมายว่าทั้งห้องโบโอ
ไม่โอไม่โอไม่โอ
ได้แตก
อืม
อันนี้ก็ปูไปขูดมา
ปูไป <laughs> มีหลักฐานอยู่
ปูไปขูดมาจ้ะ
แล้วเนื้อเนื้อปูนี่
แต่น้ำน้ำยำเราเนี่ยจะจะจะปรุงสำเร็จคือ
หวานมากนะคะ ซุ่มๆเลยค่ะ
อุ้ยแต่แสบเนี่ย
น้ำลายแตกยั่วๆย่ำเสาเลยเลย
เขาสีดาแม่ทำไมเนี่ย หากินใส่ระยำนี่กับระยำสาวยันลานบ่เปิดเขาสีดาเขามักด่าหนูหนูมารุ่นกลางคืน
ฮะ
ถ่ายคลิปกินแต่ละแม่เฮ็ดอะไรเขาเขากระดาหนูที่ตายว่าคือว่าลงยำเบ้นเขาว่าบ่ลงยำขึ้นหากินใส่เขาว่าหัน
เอา อยู่นี่บ่มียำแรงยำเจ้าเด้อ
จาก อยู่นี่อยู่นี่คือยำเบ้นตลอดเวลานะ
อยู่นี่เขาเขาเป็นเมืองไม่รู้หลับจ้ะ
แจ้งตลอดเวลาได้ตื่นมาคือคนยางบึมบึมอยู่
เมืองไม่รู้หลับจ้ะ
เอาเอาไปอันนี้ดีกว่า
อืม
แม่มีน้ำมันง่ายอยู่บอกอยู่นี่
มี
เดี๋ยวค่อยทำ
มี
ไว้กินกับอันข้าวต้มกุยแล้วไว้กินกับข้าวสวยแม่อัน แตงกวาน้ำมันงาแล้วไม่ต้องค่อยมากกินเด้
อันนี้เราก็แค่โคเลโคเลโคเลเฉยๆนะที่แม่อยู่ไหน
ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่เข้าไปใส่แล้วมันเขาเนี่ย
นั่นมา อันนี้เราก็แค่ ที่เราเติมมาแล้วก็คือ
ข้นแล้วก็แล้ว
คือเราจะตำพริก ตำพริก
ตำพริกใส่มะเขือเทศเออ
ตำพริกใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศมะนาวแค่นั้นเอง
มะเขือเทศตามมากเด้อเดี๋ยวค่อยมักยำได้ค่อยได้ใส่
พริกกระเทียมพริกกระเทียมมะเขือเทศเราตำเราจะเอาเผ็ดแค่ไหนเราก็เติมมาของเขาเลยตามชอบเราเลย
ตามชอบอ่าตามชอบ
แล้วก็ใส่น้ำไอ้เนี่ย มาเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปก็โคโลเคโลโคโลโคโลโคเลโคโลโคโลโคเลใช่ไหม
อุ้ยแต่เสียโคเลเขาเรียกโคเล
เขาเรียกโคเล เนี่ย
อืมอุ้ยแต่แซ่บ ฟิวอันแบบว่าฟิวต่ำแบบอันนั้นเนาะตำแต่งกุ้งสดใช่ไหม
อุ้ย เออ ขอชิมหน่อยเถอะโอ้ไม่ไหว
นัวนัว
บริยองจากความด้วยค่ะ
อืม
แซ่บอีหลี
แซ่บ
แซ่บอีหลีค่ะ
แซ่บไปดีแต่ว่าปลาแดกบ่เหม็นได้พี่น้องปลาแดกคนที่ไม่ทานปลาร้าก็ทานได้นะ
สำหรับสำหรับพี่ไอไอพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเด้อถาก่อนจังหน่อยเด้อค่ะตอนนี้อยู่ฮ่องกงเด้อค่ะรีวิวตอนณเวลานี้คือปลาแดกฮ่องกงเด้อค่ะเด้อ
มันบ่ทันดอกเด้อ
อ่ะ ถาก่อน
อืมอร่อย
ถาก่อนค่ะถาแม่นวันกลับเมืองไทยจะไป
ต้มจะให้โรงงานคุณโรงงานก่อน
ต้มให้โรงงานได้ไหมจ้ะ
อืมอร่อย
อันนี้คือ สูตรทดลองก่อนนะจ๊ะ
จะทดลองจนกว่าสิเปะสุดๆซะก่อน
จ้ะ เจอกัน ดองน้ำปลาร้าคืนนี้
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ
ก็น้องๆเพื่อนๆกันหมด
อืม
เดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวให้ให้นายไปรู้จักก่อนให้เขา
สัญญา
พี่กันนี่ให้ผมไปตาม
มันน่ากินเนาะในในกล่องมันในกล่องแห่งสวย
โทรสิแก
ไปปรับสีอีกน้อยหนึ่ง
แก้ว
อืม
เลิศเลย
เอ้าไฟอันนี้ยังไม่ได้เปิดไงมันก็เลยสีไม่ได้
ไม่ไม่ได้อยู่แต่ว่าแบบ
แม่มันกระสนุนมันกระสวยค่ะได้ปะนะ
เอาไม่แก้วเหรอ
อืม
ไปปรับอีก
พี่พี่
อุ้ยแตงกวายำแตงกวาอร่อยมาก ตามอันอันอร่อยอร่อย
ไม่ได้กินเยอะ ไม่เอาอะ
เหยียบเป็นเลย
เมาแล้ว กินยำไปตัวละ แม่แก้ว
ฉันมาจะพากันไปใส่เบิร์ดฉันมาเพราะฉันคือฉันเปิดไฟนอน
แต่ว่าอันนี้แซ่บไหม
หัวกุ้งเด้งมากเลยนะ
อืมหัวกุ้ง
อืม
ตอบเกิน
นัว
มันบ่มันบ่เหี่ยวคือทำ
เอาเอาเอาออกไปก่อนแล้วลูกเอาออกไปก่อนไปตั้งไว้ข้างนอกก่อน
เอาเอามะเขือเทศออก มั่นพร้อมไหม
เอาไอ้บิ๊กอ่ะบิ๊กไม่กินเหรอ
มันบ่เหี่ยวคือของบ้านมันจะเป็นเด้งๆมันเนื้อมันจะแน่นๆ
เป็นหมดแล้ว
อืม
ไอพี่เขาเนี่ย
เหนียวเหนียวเหนียว
มันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ครับ ถึงเปอร์เซ็นต์น่ะ
แต่
แบตเตอรี่ถึงเปอร์เซ็นต์
อุ้ยเขาจะถ่ายรูปคลิปอยู่
อันนี้ก็แซ่บ
แซ่บนี่แซ่บพวกเรา
โลแบตเตอรี่
เอาอะไรมาขูมึง
มาแม่บิ๊ก มาพี่แจ๊ค
มาเด้อ
อ่ะ
ดีกว่าทอดทอดเบียร์แล้ว
ว่าสวัสดีครับพี่น้อง
เอาจานมา
บอกยังไง
กินอ่างก่อน
เอาจานมาแบ่ง
ของเจ้าของนั่นเลย
นี่ของเจ้า
ไม่ หลังเลิกงานครับ
นายเอาจานมาให้หน่อย จะแบ่งให้รถสูบช่วม
แม่กะว่าให้มันเด้งๆสักหน่อยเนี่ย
ฉันอยากเสือนะมันหลอยเธอเว้ย
ซีมดูแม่
ใส่เอสของสกี
นี่
นะหลังจากที่เราหมัก
นี่นี่นี่นะ
บ่ได้รอ
ไป
หมักนะ
ดองไว้จะ
บ่ได้รอเพื่อ
อ่าหมัก
ประมาณ
อยู่หัวดับ
อยู่อัน
เกือบชั่วโมงพอได้แม่เกือบชั่วโมงนะห้าสิบสามสิบนาที
ดอง ใช่ไหม ดองน้ำปลาร้าไปแล้ว
บีโอเลน่ะ ไปซื้อบ่
กี่ซิมซีอันนี้หน่อยซิมโบ
เกือบชิเกือบชั่วโมง
ไปซื้อเนาะแล้วเขาก็เอามาหลอกเนาะ
รีวิวบ่
เอออันนี้คือดองดองแบบ
เรามาดู เรามาดูซิว่า
ฉันมี
แช่ไวน์แล้วแช่
รสชาติมันรส
ดองซอสดองซอสประยุกต์
น้ำปลาร้าไว้อืม
โอ้น้ำลายไหล
ซอส
ขึ้นมา
กินอีกแล้วล่าสุด
กินอยังกินอยังบนมือเท่าขึ้น
เปิดเบียร์ที่รักเปิดเบียร์ให้อีกหน่อย
ดูซิว่ามันรสชาติจะเป็นยังไง
ที่ที่เอาให้มันเบิด
พวกไอ้แจ็คละอมเลย
อันนี้ข้ออือ
ทีม
ไปกิน
มันจะนึบๆบ่แม่ ฉ่ำไหม
มันหนึบแต่ว่ามันมีรสชาติ
ไม่ไม่ไม่เราหมักไงมันมันเข้าเนื้อแล้วไง
มันจะเข่าเหนือเนาะ
อืม มันหนึบแต่มันมีรสชาติแล้วมันจะหวาน มันหวานหวานหวาน
เอาชิบะบายได้เลยกุ้งสด นอกน้ำแข็งคาตาม่า
ไม่ ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันหวานแต่ว่ามันหวานแบบ
หวานเครื่องหวานในรสชาติธรรมชาติ
มันมันหวาน เอ่อไม่ใช่ อันนี้มันหวานนัว
อืม
ที่นี่มันหวานนัวลองกินดู
มันเป็นเพราะน้ำปลาร้า
อยากซิมเด้แต่ว่าอยากเสียบหัว
อืม ซิมเบิ่งบ่อันอันนี้มันสดได้สดจริง
มันไม่เผ็ดอ่ะ
ย้ำย้
มันจะบ่เผ็ดปานใดว่าแม่จะไปใส่น้ำดอกน้ำน้ำน้ำอันน้องไปน้ำ
มัน อารมณ์อารมณ์กึ่งโกกึ่งกึ่งเกาหลีกึ่ง
กึ่งอีสาน
อีสาน
กึ่งอีสาน
บ่ลูกเคิ่งบ่
เพราะว่าเขามีซอส
อืม เออ
มันมีความซอส
กุ้งตัวใหญ่แห้ง
ไม่เราไม่ได้มีเราไม่ได้มีซอสเรามีแต่น้ำน้ำปลาร้า
มา อ่า
อร่อย
แต่คือกุ้งสดเนี่ยมันกุ้งอบสดเนี่ยมันจะออกมาแบบอ่ะมันกึ่งโกเลียใช่ไหม
แต่ว่า อืมเอาสิ
เนึบเนึบ ใช่ไหมมันกึ่งเกาหลีกึ่ง
นึบบ่ นึบเลยเนาะ
อืม
อุ้ย
กึ่งเกาหลีกึ่งศรีสะเกษ
เสี่ยง
อืม
อ้าว ฟาซีเก็บคนเห็ด
กึ่งเกาหลีกึ่งศรีสะเกษ
เกาหลี เกาหลีสีเกต
อืม ใช่ไหม
แต่กุ้งดึบดึบมากแห้ง
มันมันสดแบบอ่ะนาย
มันจะหอมน้ำปลาร้านิดนึง
นะ มันหอมมันหอมมันหอม
ไป
มัน
มันอร่อย
รีวิว
มันมันหอมน้ำเกี๊ยวแม่
มากเลยลูก
เอาฝั่งนี้มารีวิวมา
มันหอมน้ำเกี๊ยวอ่ะ
ไปรีวิวซอยเรา
นั่งตรงนี้
ฮะ
มันฟิวหอมคือน้ำเคี่ยวอ่ะ
มานั่ง
ใช่ใช่มันมันเป็นมันเป็น
อืม
เป็น feel อะไรที่แบบ
แซ่บแซ่บ
หวาน
อืมมันบอกไม่ถูกอ่ะ
กลมกล่อม หอม
เบียร์บ่
ำสกีซิมแล้วเหรอ
ชิมแล้ว
มันชิมดิ มันรีวิว
มันออกมันมันอมเปรี้ยวของของน้ำมะขาม
อร่อย
อืมมันมันมันไม่ใช่เปรี้ยวมะนาวนะมันเปรี้ยวมะขามเป็นไงลูก
อุ้ย
อร่อย
แซ่บ
น้ำซอสแบบเข้มข้น
มันพอดีเลย มันบ่เด็กมันบ่เข้มมันแบบ
ก็บอกก็บอกรสชาติออกมากินอยู่บนโต๊ะท่านเดี๋ยวว่าอยู่
แซ่บเนี่ย
เออ
น้ำแรงน้ำแรงกุ้งมันจะเปลี่ยน
กลมกลม
ก็จังโซดน้ำ
สีเป็นสีน้ำปลาร้ามันสีนึบปะเนี่ย
ไม่มันเข้ากันพอดีอ่ะ
นะอ่ะซดซดน้ำมัน
อร่อย น้ำแรงสีนึบเนี่ย
อืม
นั่นไม่ไม่คิดว่ามันจะกรอบแต่มันไม่กรอบมันกลายเป็นว่า
มันนึบ
มันพอดีแบบ
มันพอดีสนุกอร่อยนะ
อ่า
เอาขึ้นเอาขึ้น
มันเข้ากันอ่ะ
เมนูในร้านอะไรดินี่ แท่นกุ้งแช่น้ำปลา
เออ ใช่ กุ้งดอง
แซ่บ
กุ้งดอง
แล้ว
ต้องปลาร้า
กุ้งดอง
เหมาะ
เนาะ
ปลาร้า
กับการกินเบียร์แก้มเบียร์มาก
กุ้งดองปลาร้า
เนี่ย
แล้วแล้วมันบ่ได้มีกินมันไม่ได้มี
อีหลี
แม่
กลิ่นปลาร้าไงประเด็นนะมันอร่อย
สร้อยอันนั้นโลกแบบนี้
หกตัวร้อย
ซอยอะไร
หกไผ่ไอ้ใบเลื่อยอะไม่
กะหล่ำ เอ้ยชีไปเรื่อย
ชีใบเลื่อยลง
สิไปเรื่อย
เออ
อืม
เนียนเลยนี่
แบบเป๊ะเลย
อ่าดูน้ำ
แม่นะบอกว่ามันบ่มีแบบภาษา
เบิ่งน้ำติละเบิ่งน้ำติละพี่น้องเบิ่งน้ำติละ
แบบเหมือนเหมือนที่มันเป็น
ซอสแบบเหนียวเนึบ
อืม
ยำอยู่แถวชลบุรีที่มัน
อร่อยมาก
ลาซุดลาซุดสดละสัว
ดังๆอะนะ
ฉันเขาจะกระดาษมันลงยังขึ้นเขามาหากินไซปะเนี่ย
เออมันก็จะอุ้ยบอลลู
เอา น้ำหวานน้ำหวานคาเฟ่ค่ะ
ไอ้
น้ำมันคาเฟ่
เขาก็จะ
อ่า
นี่น้ำหวานคาเฟ่ค่ะ
ขาเท
เขาจะกินมาฮ่องกงไปเด้อ
อืมอยู่ฮ่องกงค่ะ
น้ำมันคาเฟ่ฮ่องกงเกาลกเซ็งค่ะ
มึงแหน่พี่น้องมึงแหน่
เราเรื่องเสียงร้องกล้องโต
เออลองกองโตยังอยู่นะ
เราปิ้งโห
แต่ละมือกับเขาแต่ละมือจะบ่ให้อ้วนจะในพนักงานคนไม่ต้องพี่พี่
จ้ะ ทีละมึงทีละ
พูดเอา
อุ้ย เหนียวอุยตุย
น้ำมันสีสีมัน
แทนกุ้งแช่น้ำปลาได้เลยนะเนี่ย
สีสีแม่ไม่ได้ใส่อะไรนะสีไม่ได้ใส่อะไรนะ
แต่สีก็เป็นตาแซ่บแล้ว
เป็นสีปลาร้ากับสีน้ำปลาร้ากับน้ำกะทิไอ้นี่
แล้วถ้าสมมติว่าแบบแบบนี้นะ
อันนี้อันนี้ปกติที่เขาต้มเขาก็จะใส่กาแฟบ้างอะไรบ้างแต่
แซ่บ แล้วก็ อุ้ยสกิ
หั่นหั่นผักชี
ของแม่ไม่ได้ใส่นะ
เออ
โรยเนาะแบบนี้มันจะมีสีสัน
ถ้าไปฟิวต่ำเด้อเม็ดกระถินเนาะฮะอุ้ย
ยังว่ายังว่าเลยเอ๊ะทำไมสีน้ำ
เอาขึ้นแท่นเอาขึ้นแท่นแทนไอ้กุ้งแช่น้ำปลาเลย
ทำไมน้ำปลาร้าเราออกมาสีสวยจังในขวดไปดูในขวดสิ
อืม
ดำมันดำนะแม่เนาะ
เออไปเอามาไปเอามาไปเอามาโชว์ไปเอามาโชว์พี่น้องดูไป
แม่แม่ขวด
อืม
ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวดอยู่ในลังเนี่ยไม่เอาไว้ข้างหลังเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละในลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยลังข้างหลังเนี่ยนะชั้นน่ะในลังในลัง
โอ้
เดียละบอก
อืม
แซ่บอีหลี
อุ้ยฉันอิ่มอยู่ได้แต่ว่า
ฉันกินอีก
แต่แต่ว่ามันมันมัน
แซ่บพอดีเลย
เอาขึ้นแท่นเอาขึ้นแท่น
อันนี้พอดีเมื่อแรกเมื่อแรกจะเด็ดน้ำน้ำมันมันสีดำดำมันสีเข่าอ่ะเนาะ
เนี่ย อันนี้นะคะ นี่คือปลาร้าแม่น้ำหวานค่ะ
ฉันเจ๊แล้วค่ะเลิศ
แม่น้ำแม่แม่น้ำหวานฮ่องกงนะคะอยู่ที่ฮ่องกงนะคะใครที่ที่เมืองไทยถ้าจะกินก็ต้องรอแม่น้ำหวานกลับเมืองไทยก่อนนะคะ
ค่ะก่อนเด้อจะเป่าสั่งเด้อ
ค่ะด้วยจะฝ่าดาด้วยค่ะเด้อ
ผมมีหมองต้มเด้อค่ะช่วงนี้
ค่ะก่อนเด้อนี่ ปลาเด็กก็ทำเองนะคะปลาเด็กปลานิลค่ะปลาเด็กทำเอง
อืม
อันเนี้ย ต้มเองทำเองเนี่ยสีใส่
ใส่ได้หมด ส้มตำได้แกงหน่อไม้ได้
แต่ปลาแดกแม่แซ่บ
ส้มตำยำละ
ส้มตำยำอร่อย
เอาไปใส่แห้ง
อืมส้มตำยำเลิศ
เอาไปใส่ตำซั่วคุณอ่ะแบบ
ส้มตำข้าวปุ้น
สวดข้าวปุ้นก็เศร้าเศร้าข้าวปุ้นได้เลย
อืม เดี๋ยว
แซ่บ
มันมันบ่เหม็นไงมันมันไม่เหม็นนะมันมันเปิดขึ้นมันจะบ่ต่ำดังก็จะ
กินไม่แรง
เยี่ยมอยากจะไปนอน
ประแดกแบบเหม็นเหม็นเท่าน่ะมันบ่ตุมันบ่นูงแต่มันตำอร่อย
รู้จัก
เขาเขาสิบดาบ่
รู้จักทราบอ่ะ
อาซาโรดีกินอยู่
คือเสียไปกินไก่ไปตาย
เออ
บาท
ไปตายแต่จะ
บ่บ่บ่ไหวอีหลี
ค่าตั๋วเครื่องบินก็สิไปกินคือสิ
แต่ซาโรดี
ร้อยหนึ่ง
บ่กินมันดอกว่า
ให้เมื่อก่อนตั้งแต่ก่อนนะ
แต่ซาโรดีกินอยู่
ร้อยหนึ่ง
เนี่ยสีดูสีดูสี
กินปะ
มันจะอ้วบ่มากิน
สีมันออกช็อกโกแลตนะ
ได้ได้กุ้ง
ร้อยหนึ่ง
แม่นะ
บ่
สีมัน
อืมสีมันสวย
อี
ออกสีมันออกมันไม่ได้ดำ
อันนี้ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารหรือแต่อย่างใดอันนี้เป็น
ไม่มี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 
ผู้ได้อยากอดเอาเด้อ
ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารไม่มีสีผสมอาหาร
เอา
ผู้ได้อยากอดเอาเด้อ
จำ
อันนี้ original
เออ original นะ
เฮ้ยเออ
จ้างมากินร้อยหนึ่ง
ใครอยากอดเอานะด่าเพิ่นก
original
กิน
ลับไทยก่อนเด้อ
อ่าก็มากิน
แล้วจะไปเฮ็ดโรงงานอยู่ไทยแลนด์พุ่นละ เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวสิซิมอีกก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนค่ะพายุฮ่องกงกันมาด้วยค่ะร้านน้ำหวาน
ไอ้ฉันเบิร์น้ำแน่
ซับโปกๆกันด้วยค่ะเด้อ
ไอ้ฉันเบิร์น้ำแน่
ฝากซับโปกๆให้ด้วยนะคะเด้อ
เอ้ยออกส่งน้ำแน่
เอาปลาแดกมาไว้
มาร้านน้ำหวานนะใครจะมามาร้านน้ำหวานแบบได้มากินแล้วมาซิม
ก็ลงเสียง
ซ้ำนี่ละเออ
ก็ลงเสียงลองกล้องโตแล้วใส่หอ
อย่าเซโห
อย่าเทโฮ
ก็จะไปใส่นอกมาเลยก็จะไปดึกว่านอก
บอกมาที่มาหอดเกาลูกเสียงกับมาหอดโลด
เออ
แต่ว่ามันแสบอีหลี
ไปแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เนี่ย
แซ่บตั้งแต่มือไป